เคยไหมอยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าอยากเข้าใกล้ใครบางคน ทั้งที่เขาก็ไม่ได้แต่งตัวเวอร์ ไม่ได้หอมฟุ้ง ไม่ได้หน้าฉ่ำวาว แบบคนเพิ่งไปทำทรีทเมนต์มา แต่แค่เขาดูสะอาดและเรียบร้อย แบบที่เราเห็นแล้ว สบายตาสบายใจ และรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้ดูน่ารักว่ะ มันเป็นเสน่ห์แบบที่บางคนมองข้ามไปเลย เพราะคิดว่าการจะมีเสน่ห์ต้องสวย ต้องแต่งหน้า ต้องพกกระเป๋าแพงๆ ต้องใช้น้ำหอมฝรั่งเศส ต้องใส่รองเท้าหนังอย่างดี ต้องเสื้อผ้าพอดีตัวเป๊ะๆ ไม่จ้ะ มันไม่จำเป็นเลยจริงๆ เพราะความจริงแล้วเสน่ห์ของคนที่ดูแลตัวเองได้ ไม่ได้อยู่ที่ของที่เขาใช้ แต่อยู่ที่ความใส่ใจที่เขามีกับตัวเอง เราจะรู้เลยนะว่าใครดูแลตัวเองบ้าง ด้วยสายตาแค่แวบเดียว ไม่ใช่เพราะเครื่องสำอาง ไม่ใช่เพราะแบรนด์เสื้อ แต่เพราะเขาดูสะอาด สะอาดทั้งเสื้อผ้า ผิวพรรณ ผม กลิ่นตัว การจัดระเบียบตัวเอง ทุกอย่างมันส่งพลังออกมาแบบไม่ต้องพูดเลย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เคยเดินสวนกับใครบางคนแล้ว เขากลิ่นหอมอ่อนๆแบบไม่ได้ฉุน แค่กลิ่นสบู่หรือกลิ่นแป้งบางๆที่สะอาดสะอาด ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดดีจัง คือแบบนี้เลยอะที่เรียกว่าเสน่ห์ที่มาจากการดูแลตัวเองจริงๆ แล้วความใส่ใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องใช้ของแพงเลยนะ สบู่หอมสะอาดราคาหลักสิบ เสื้อยืดสะอาดสะอาดรีดเรียบๆผ้าขนหนูที่เปลี่ยนซักบ่อยๆ รองเท้าที่ไม่ขาดไม่สกปรก กลิ่นกายที่สะอาดแบบไม่ต้องฉีดน้ำหอมทับกลิ่นเหงื่อ มันคือสิ่งเล็กๆ ที่รวมกันแล้วทำให้เราดูน่ารักขึ้นแบบอัตโนมัติ เพราะบางทีนะ คนที่เสน่ห์แรงที่สุดในห้อง อาจไม่ใช่คนที่ใส่แบรนด์เนมทั้งตัว แต่อาจเป็นคนที่ผิวดูสะอาด หน้าไม่มัน หัวไม่มัน เสื้อไม่ยับ ยิ้มนิดๆ แล้วทำให้ทั้งห้องดู soft ลงเลยก็ได้ แล้วที่สำคัญ คนที่ดูแลตัวเองได้ มันไม่ได้แค่เรื่องความสวยความดูดี แต่มันสะท้อนว่าเขาเคารพตัวเอง เพราะคนเราน่ะ ต่อให้ไม่ได้รวย ไม่ได้มีพร้อม แต่ถ้าเราดูแลร่างกายเรา ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย มันเหมือนกับว่าเรากำลังบอกโลกว่า ฉันให้เกียรติตัวเองนะ เรื่องง่ายๆที่เราอาจจะมองข้ามเช่น ตัดเล็บให้เรียบร้อย แปรงฟันให้หอม ใส่เสื้อที่ไม่ยับ ไม่ใส่รองเท้าที่เลอะโคลน ไม่ปล่อยให้ตัวเองมีกลิ่น ไม่ได้ต้องดูเนียบแบบเดินพรมแดง แค่ดูสะอาดและสบายตา มันก็พอแล้ว แล้วคนที่ใส่ใจตัวเองแบบนี้จะมีความมั่นใจบางอย่างที่ออกมาจากข้างใน ไม่ต้องอวด ไม่ต้องโชว์ แต่ออกมาเป็นพลังแบบเราโอเคกับตัวเองนะ แล้วคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่า เออ คนนี้น่าเข้าใกล้ว่ะ อีกอย่างที่อยากพูดเลย คือกลิ่นตัว นี่แหละเรื่องเล็กๆ แต่เซนส์มากๆเลย มันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหอมแพงอะไรเลยนะ บางคนใช้น้ำหอมกลบเหงื่อ แล้วกลายเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็มีนะ ในขณะที่บางคนใช้แค่สบู่อ่อนๆ โลชั่นนิดๆ กลับดูสะอาดและหอมแบบคนอยากอยู่ใกล้ ความสะอาดมันสื่อถึงการมีระเบียบในชีวิตด้วยนะ คนที่ใส่เสื้อยืดสะอาด รีดดีๆ กระเป๋าไม่เยิน รองเท้าไม่ขาด ถึงแม้จะไม่แต่งหน้าเลย แต่กลับทำให้รู้สึกว่า คนนี้จัดการชีวิตได้ดีจัง แล้วต้องบอกก่อนเลยว่า การดูแลตัวเองไม่ใช่การแต่งตัวเวอร์วัง บางทีเสื้อยืดตัวละร้อย กับกางเกงยีนธรรมดา พอซักสะอาด รีดเรียบ ใส่กับรองเท้าผ้าใบสะอาดสะอาด มันกลับดูดีและมีเสน่ห์กว่าคนที่ใส่แบรนด์เนมแต่ไม่ดูแลตัวเองด้วยซ้ำ คนที่มีเสน่ห์จริง ๆ มักไม่ใช่คนที่ต้องเป๊ะทุกวัน แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมจนเกินไป ไม่ปล่อยให้ผมมัน เละ เสื้อยับ ฟันเหลือง หน้ามัน เขาจะคอยสังเกตตัวเอง และมีมาตรฐานของการดูแลที่ชัดเจน ไม่ได้เพื่อใคร แต่เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีเวลาเดินออกจากบ้าน เคยสังเกตไหมเวลาที่เราดูดี เราจะรู้สึกมั่นใจ แค่วันนี้อาบน้ำสระผมใส่เสื้อเรียบร้อย ออกจากบ้านมา เราจะยืดตัวตรงขึ้นนิดนึง เดินมั่นใจขึ้นนิดนึง ยิ้มง่ายขึ้นนิดนึง นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากคือ เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเราไม่จำเป็นต้องแพง แต่ต้องพอดี ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป ไม่ขาด ไม่เป็นขุย แค่นี้พอเลย ใส่แล้วให้ความรู้สึกว่าเราใส่แล้วมั่นใจ ไม่ต้องตามแฟชั่น แต่ให้เข้ากับบุคลิกของเรา คนจะรู้สึกได้เลยว่า เรามีสไตล์ของตัวเอง เพราะงั้นถ้าใครกำลังรู้สึกว่า ฉันไม่มีเงินซื้อของแพง ไม่มีเวลาแต่งหน้า ไม่เป็นไรเลย แค่เริ่มจากการใส่ใจความสะอาดทำให้ตัวเองสดชื่น มีกลิ่นหอมเบาๆ ใส่เสื้อเรียบร้อย จัดผมให้ดี แค่นี้เสน่ห์ของเธอจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัวเลยนะ อย่าลืมนะ เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของราคา แต่มันคือพลังของการเห็นคุณค่าตัวเองในทุกวัน ดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือการเคารพตัวเอง และส่งต่อพลังดีๆ ให้กับคนรอบข้างด้วยนะ และใครที่กำลังดูแลตัวเองอยู่ทุกวัน แม้บางวันจะเหนื่อย จะขี้เกียจ แต่เชื่อเถอะว่าเธอกำลังสร้างเสน่ห์แบบเงียบๆโดยไม่รู้ตัว โลกจะรู้สึกถึงความใส่ใจนั้น และคนที่มีตาจริงๆ จะเห็นว่า คนนี้ดูแลตัวเองดีจัง แม้เธอจะไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตามนะ
เคยไหม เวลาเจอใครบางคนที่เขาไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยนะ ไม่ได้แต่งตัวจัด ไม่ได้ยิ้มหวาน หรือพยายามจะดู friendly แต่เรากลับรู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้เขา แค่นั่งเงียบๆในวง เขาก็เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเผลอมองไปหาเรื่อยๆ เหมือนแบบ จะว่าเท่ก็ไม่ใช่ จะว่าสวยก็ยังไม่สุดอะแต่มีอะไรบางอย่างที่จับใจ ฟังดูเวอร์ไหม ถ้าเคยเจอจะรู้เลยว่าไม่เวอร์เลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้แหละ เสน่ห์แบบไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องโชว์อะไรมาก แต่คนกลับรู้สึก อยากรู้จัก อยากคุย อยากอยู่ใกล้ คือบางทีนะ เรามัวแต่พยายามจะพูดดีทำดี หยอดมุก เก่งแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้คนรู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่ารับ น่าคุยด้วย แต่กลับเจอบางคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย แล้วทำไมเขากลับดูมีพลัง ดูน่าค้นหา เราก็แบบ เฮ้ย ฉันพูดแทบตาย ทำไมคนไม่สนใจ แต่เขานั่งเงียบๆอยู่ตรงมุม คนกลับเดินเข้าไปหาเฉยเลย สมมติเราไปงานเลี้ยงนะ มีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งคุยกันจ้อและเฮฮาเสียงดัง แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบๆอยู่ตรงมุม แต่งตัวธรรมดา ไม่โชว์ผิว ไม่แบ๊ว ไม่ทำตัวเป็นคนกลางวง แต่พอเราหันไปมอง เขากลับมีอะไรบางอย่างที่สะดุดตา ไม่ใช่ความสวยจัดแบบนางแบบนะ แต่เหมือนพลังงานของเขามันนิ่ง มันมั่นคงอะ่ะ แล้วเรากลับรู้สึกว่า คนนั้นดูมีอะไรน่าสนใจ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไร ใครเคยรู้สึกงี้บ้าง แบบไม่ต้องทำตัวเด่นก็มีเสน่ห์เฉยเลย คือเรารู้เลยนะ ว่าเสน่ห์มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่คำพูดเยอะๆด้วย มันอยู่ที่พลังงานแบบ เธอไม่ต้องสนใจฉันก็ได้ แต่ฉันสบายใจกับตัวเองมากอะแบบนี้คือแรงมาก เพราะคนที่นิ่งแต่สบายกับตัวเอง คือคนที่เต็มโดยไม่ต้องขอให้ใครมาเติมให้ แล้วพอคนอื่นสัมผัสได้ว่า เธอไม่ต้องการอะไรจากเขา เขากลับอยากเข้าไปให้มากกว่าเดิมอีก เหมือนแม่เหล็กอะแต่กลับขั้วจากที่เราเคยเชื่อเลยนะ เรามีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอก ไม่ friendly ไม่แต่งตัวจัด แต่เธอจะมีมารยาทแบบสังเกตเห็นเลยว่าอบอุ่น เช่น เวลานั่งกินข้าวกับกลุ่มใหญ่ เธอจะหันไปมองคนที่นั่งเงียบๆ แล้วชวนกินเบาๆ คือแบบ กินเยอะๆนะ วันนี้ข้าวอร่อยมากเลย แค่นี้จริงๆนะ ไม่มีอะไรเยอะเลย แต่แค่คำพูดเรียบๆ เบาๆ แบบนี้ คนทั้งวงก็จำเธอได้ แล้วรู้สึกว่าเธอเป็นคนอบอุ่นน่ะ แล้วมันแปลกตรงที่ ถึงเธอจะไม่พูดเยอะ แต่เวลาเธอพูด ทุกคนหยุดฟัง เราเลยว่ามันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ คือเสน่ห์ของคนที่ไม่ต้องการเด่น แต่มีพลังเงียบๆที่ดึงคนได้จริงๆ และเราว่าเสน่ห์แบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคเลยนะ มันอยู่ที่ความมั่นใจเงียบๆ กับความรู้สึกดีที่มีให้ตัวเองแบบไม่ต้องเปรียบเทียบ ใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า ฉันเป็นแบบนั้นนะ แต่ไม่เคยมีคนเห็นเลย อยากจะบอกว่า ไม่หรอก เสน่ห์ของเธอน่ะ คนรู้สึกได้ เพียงแค่มันไม่ได้เกิดเสียงดังแบบคนอื่น แต่เชื่อสิ มันอยู่ในใจคนได้นานกว่ามาก เธอไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ เธอไม่ต้องเป็นคนที่โดดเด่นในวงเสมอไปก็ได้ เธอไม่ต้องปรับตัวให้ตรงกับทุกคนก็ได้ เพราะบางทีเสน่ห์ของเธออยู่ในความเรียบง่ายที่ไม่ได้พยายาม อยู่ในแววตาเวลาฟังใครแบบตั้งใจ อยู่ในรอยยิ้มที่ไม่ขายความน่ารัก แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และอยู่ในความนิ่งที่ไม่ได้เย็นชา แต่มันอบอุ่นมากๆ จนคนอยากอยู่ใกล้แบบไม่รู้ตัว part นี้เราแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆว่า การเป็นคนไม่พูดเยอะ ไม่ได้แปลว่าไม่มีเสน่ห์ ตรงกันข้าม บางทีเสน่ห์ที่จับใจที่สุด คือเสน่ห์ที่ไม่ดัง แต่ลึกและจริง ฟังจบแล้ว ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะ บางทีเธออาจมีเสน่ห์ที่ไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้
Part ที่สอง คนเงียบแบบไหนที่คนอยากอยู่ใกล้ บางคนเงียบแล้วคนอยากอยู่ใกล้ แต่บางคนเงียบแล้วดูเหมือนห่างเหินไปเลยเนาะ แบบคนละ feel เลยอะทั้งที่ต่างก็ไม่พูดเหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เงียบแบบมีเสน่ห์กับเงียบแบบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันต่างกันตรงไหน วันนี้เรามานั่งคุยกันแบบชัดๆเลยว่า คนเงียบที่มีเสน่ห์เขาเป็นยังไง แล้วทำไมคนถึงรู้สึกสบายใจ เวลานั่งอยู่ใกล้เขา คือเวลาเราบอกว่า คนไม่พูดเยอะก็มีเสน่ห์นะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เงียบจะมีเสน่ห์แบบนั้นเลยทันทีอะเนาะ มันมีเส้นบางๆมากเลย ระหว่าง นิ่งแบบน่ารัก กับนิ่งแบบเฉยชา แล้วบางทีคนที่คิดว่าตัวเองนิ่งๆเงียบๆ จริงๆ ก็ไม่เข้าใจตัวเองหรอก บางคนเงียบเพราะสบายใจ แต่บางคนเงียบเพราะปิดใจ มันเลยให้พลังงานคนละแบบกันเลยจริงๆ เงียบแบบแรกนะ เป็นแบบที่เวลาอยู่ในกลุ่ม แล้วเธอไม่พูดเยอะ แต่ยังมีการสบตาคนอื่น ฟังด้วยใจจริง มีสีหน้าที่เปิดรับ แม้จะไม่พูดแต่ร่างใจเขาส่งพลังว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันรับฟังอยู่ แบบนี้คือนิ่งแบบมีชีวิตเลยอะคือแม้จะเงียบแต่รู้สึกว่าเขามีตัวตนอยู่ในวงสนทนา แต่เงียบแบบที่สอง คือไม่พูดเลย ไม่สบตา ไม่แสดงสีหน้า ไม่มีปฏิสัมพันธ์ เหมือนตั้งกำแพงรอบตัวโดยไม่พูดสักคำ แบบนี้คือ นิ่งแบบหายไป แล้วคนรอบข้างก็จะไม่กล้าเข้าหาเลย เพราะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ใครเข้าไป เราเลยรู้สึกว่า เสน่ห์ของคนเงียบไม่ได้อยู่ที่ความเงียบเองนะ แต่อยู่ที่พลังงานที่ส่งออกไปต่างหาก คือถ้าเงียบแบบนุ่มนวล ใจดี เปิดรับคนอื่น แม้จะไม่พูดเยอะ แต่การฟังเขานั่นแหละที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า ฉันได้รับพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งพูดตรงๆเลยนะ คนเราทุกคนแอบโหยหาคนที่ฟังด้วยใจทั้งนั้นแหละ มันเลยไม่แปลกเลยที่ใครเงียบเป็น ฟังเก่ง ใจนิ่งๆ จะดูมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม สมมติว่าเธอนั่งฟังเพื่อนระบายเรื่องแฟน ไม่ได้พูดอะไรเลย นอกจากพยักหน้าเบาๆบางจังหวะ ก็สบตา แล้วพูดแค่ว่า อืม ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าเธอรู้สึกยังไง ประโยคนี้นะ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกที่ส่งไปมันเยอะมากเลยนะ เพื่อนจะรู้สึกว่า เธออยู่กับฉันแบบเต็มๆ ไม่ต้องปลอบ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่อยู่ แบบไม่ตัดสิน นี่แหละเสน่ห์ของคนเงียบที่อบอุ่นมากๆ คนที่เงียบแล้วมีเสน่ห์นะ คือคนที่เงียบแต่ใจไม่หายไปไหน คือคนที่ไม่ได้รีบจะพูดอะไร เพราะรู้ว่าการฟังมันมีพลังมากกว่าที่คิด ถ้าเธอรู้สึกว่า เธอเป็นคนฟังเก่ง แต่ไม่รู้ว่ามีคนเห็นไหม เราขอบอกเลยว่า มีแน่นอน เพราะคนที่ใจสวยมักจะถูกสังเกตได้จากความเงียบที่อ่อนโยนแบบนั้นแหละ บางทีเสน่ห์ไม่ต้องออกเสียง มันอยู่ในท่าทีเวลาเราสนใจคนอื่นด้วยใจ อยู่ในน้ำเสียงที่ไม่รีบร้อน และอยู่ในความนิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้แล้วสบายจังเลย เธออาจไม่ใช่คนที่เริ่มบทสนทนาเสมอ แต่เธออาจเป็นคนที่ทำให้บทสนทนานั้น อบอุ่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธออาจไม่ใช่คนที่ทุกคนจำได้เพราะเสียงดัง แต่เธออาจเป็นคนที่คนคิดถึง เวลาต้องการใครสักคนที่เข้าใจโดยไม่พูดเยอะ ถ้าเธอเป็นคนแบบนั้น อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์เลยนะ เพราะเธอมีเสน่ห์แบบที่ใครก็ไม่ลืมเลยแหละ แบบที่ลึก แบบที่ติดใจ แบบที่คิดถึงบ่อยๆ โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะงั้น ถ้าเธอเป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ นะ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองให้พูดเก่งขึ้นเพื่อให้คนชอบ แต่ลองถามตัวเองดูว่า
เราเปิดใจพอไหม เราฟังเขาด้วยใจหรือเปล่า เรานิ่งแต่นุ่มนวลไหม เสน่ห์ของคนเงียบไม่ได้อยู่ที่คำพูดเลยนะ แต่อยู่ที่ความรู้สึกที่ส่งไปโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยต่างหาก
เคยไหม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มีอะไรบางอย่าง ทั้งที่เขาก็ไม่ได้หน้าตาดีเวอร์ ไม่ได้แต่งตัวหรู ไม่ได้พูดเก่งอะไรเลย แต่เรากลับรู้สึกสนใจเขาแบบงงๆ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่บอกไม่ถูกอะ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกกว่าการชอบภายนอก มันเหมือนเราชอบในตัวตนเขา โดยที่ไม่ได้มีเหตุผลชัดเจนเลย แล้วเชื่อไหมว่า หลายคนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ตัวเองมักไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะสิ่งที่ดึงดูดคนอื่น มันไม่ได้มาจากความตั้งใจจะให้คนชอบ แต่มันมาจากความจริงใจ ความเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ทุกวันต่างหาก คนที่มีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่เขาจะมีบางอย่างที่คล้ายกันนะ เขามีความมั่นคงในตัวเอง เขาไม่ได้พยายามจะโดดเด่น แต่เขาก็ไม่ได้ซ่อนตัว เขากล้าจะอยู่กับความธรรมดาของตัวเอง แต่ในความธรรมดานั้น มันเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆ ที่ดูแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นจัง สมมุติว่าอยู่ในวงเพื่อน แล้วมีคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นจุดสันเจเลยนะ แต่เขาเป็นคนที่ยิ้มให้เวลามีใครพูด หัวเราะเวลามุกมันตลกจริงๆ แล้วก็ฟังคนอื่นแบบตั้งใจ มีสายตาแบบที่ทำให้คนรู้สึกว่า ฉันสำคัญนะ แบบนี้เสน่ห์มันเปล่งออกมาแบบเบาๆ แต่ลึกมากเลยนะ เสน่ห์บางทีมันไม่ต้องเยอะ มันแค่มาจากวิธีที่เธอใช้สายตามองคนอื่น วิธีที่เธอพูดคำง่ายๆอย่าง ขอบคุณนะ หรือระวังตัวด้วยนะ แค่นั้นเลย คนที่จริงใจมันดูออกจริงๆนะ แล้วความจริงใจมันคือของที่หรูที่สุดในโลกอะ่ะ เพราะปลอมไม่ได้ ฝึกก็ไม่ได้ มากเท่ากับต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเองก่อน บางทีเสน่ห์ของเธออาจจะอยู่ในตอนที่เธอไม่ได้พยายามจะเป็นใครเลยก็ได้ แค่เป็นตัวเองในวันที่ใจเธอไม่ต้องแข่งขันกับใคร วันที่เธอใส่เสื้อยืดธรรมดา แต่มีแววตาที่อ่อนโยน วันที่เธอช่วยถือของให้คนอื่นแบบไม่ต้องคิด วันที่เธอเอ่ยคำว่า ไม่เป็นไรเลย กับน้ำเสียงที่ไม่เสแสร้ง นั่นแหละคือเสน่ห์แบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ มักไม่รู้ตัวจริงๆ เพราะเขาไม่ได้สร้างภาพ แต่โลกจับพลังแบบนี้ได้ คนรอบตัวจะรู้สึกเองว่า อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจไม่ต้องเกรง แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็รู้สึกว่า เธอนี่น่ารักดีจังเลยนะ
แล้วถ้าเธอเป็นคนที่ชอบคิดว่า ฉันไม่สวย ฉันไม่น่าสนใจ ฉันไม่มีอะไรพิเศษเลย เธอลองถามตัวเองดีๆนะ ว่าเธอเคยใส่ใจคนอื่นโดยไม่หวังผลไหม เธอเคยเป็นคนที่อยู่ข้างๆใครตอนเขาเศร้า โดยไม่พูดอะไรมากไหม เธอเคยให้ความอบอุ่นใครสักคนด้วยแค่การฟังหรือเปล่า ถ้าเคยนะ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่เธอมี เสน่ห์ที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่กลับอยู่ในความรู้สึกของคนอื่นไปนานมาก บางคนเจอกันแค่ครั้งเดียวยังรู้สึกเลยว่า เธอคนนั้นดีจังเลยอ่ะ อยากเจออีก แบบนั้นคือเสน่ห์ที่ลึกมากๆ และยิ่งใหญ่กว่าหน้าตาเยอะเลยนะ เพราะงั้นถ้ารู้ตัวว่าเราไม่ได้โดดเด่นแบบใครเขา ก็ไม่ต้องพยายามหรอก แค่รู้ว่าเรามีค่าต่อบางคนเสมอ และคนที่สัมผัสถึงเสน่ห์เราอ่ะ มักจะเป็นคนที่น่ารักพอ จะมองเห็นความดีของเราแบบที่ไม่ต้องพูด สุดท้ายเลยนะ คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่พยายามเป็นคนที่คนอื่นชอบ แต่คือคนที่ชอบตัวเองในแบบที่เป็น แล้วค่อยๆเติมความอบอุ่นเล็กๆให้โลก แบบนั้นเลย ที่ทำให้คนรู้สึกว่า เธอนี่แหละ ไม่ต้องเก่งก็ยังดูน่ารักอยู่ดี
เคยไหมที่เราเห็นใครบางคนแล้วแบบ อือหือ ไม่ได้สวยตามมาตรฐานเลยนะ แต่ทำไมดูดีจัง คือไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ มันไม่ใช่แค่ความดูดีทางสายตา แต่มันเป็นพลังบางอย่างที่ออกมาจากตัวเขาเลย แล้วพอเราสังเกตดีๆ เราจะรู้ว่าคนแบบนี้เขากล้าที่จะเป็นตัวเอง ไม่เสแสร้ง ไม่เฟก ไม่พยายามจะเหมือนใคร และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่คนทั้งโลกตามหา เพราะในยุคที่คนพยายามเป็นใครก็ไม่รู้ คนที่นิ่ง ๆ แต่ชัดเจนในตัวเอง มันโดดเด่นแบบเงียบ ๆ มากเลยนะ ไม่ต้องมีแสงไฟส่อง ไม่ต้องโพสต์อะไรเว่อร์ๆแต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามา เรากลับรู้สึกว่า อยากเข้าใกล้ อยากรู้จัก หลายคนเข้าใจว่าการจะมีเสน่ห์ต้องเป๊ะ ต้องสมบูรณ์ ต้องพูดเก่ง ต้องมีเรื่องคุย ต้องแต่งตัวแบบที่คนอื่นชม แต่จริงๆ แล้ว คนที่กล้าอยู่กับความไม่เป๊ะของตัวเองอย่างสงบ มักจะดูน่ารักที่สุดโดยไม่รู้ตัวเลยนะ เคยเห็นคนที่ใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดา แต่เขามีท่าทางที่มั่นใจว่า แบบนี้แหละเรา ไม่ได้เขิน ไม่ได้ทำตัวเล็ก กลับกลายเป็นว่า เขาดูมีพลัง ดูมั่นคงแบบที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะเขาไม่ได้แต่งตัวเพื่อให้ใครมอง แต่เขาแต่งตัวเพื่ออยู่สบายในร่างของตัวเอง และความรู้สึกแบบนี้มันส่งต่อไปถึงคนรอบข้างได้จริง ๆ นะ เรื่องหนึ่งที่คนมีเสน่ห์แบบนี้ทำได้ดีคือ เขาไม่กลัวจะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ก็ไม่ได้พูดแบบทำร้ายใครนะ เขาแค่บอกว่า อันนี้เราไม่โอเค หรือเราไม่ถนัดนะ โดยไม่รู้สึกผิด และไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนเพื่อให้ใครพอใจ มันคือการรู้จักขอบเขตของตัวเอง และกล้าที่จะยืนอยู่ตรงนั้นแบบไม่ต้องขอโทษใคร เพราะในโลกทุกวันนี้ คนที่นิ่งแต่จริงมันหายาก คนส่วนใหญ่มักพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นที่ยอมรับ แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ เสน่ห์มันยิ่งหายไป มันจะดูเหนื่อย ดูเฟก ดูไม่เป็นธรรมชาติ คนฟังจะรู้สึกว่า อืม มันไม่ใช่อ่ะ ในขณะที่คนที่แบบนี่แหละเราจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ กลับเป็นคนที่มีแรงดึงดูดแบบเฉพาะตัว อีกอย่างที่คนแบบนี้ทำได้ดีมากคือ เขายอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองได้แบบสบายใจ เคยไหมที่เราคุยกับคนคนหนึ่งแล้วเขาพูดว่า เราไม่เก่งเรื่องนี้เลยอ่ะ <laughs> แล้วเขาหัวเราะแบบจริงใจ ไม่ได้พยายามปิดบัง ไม่อาย กลับกลายเป็นว่า เขาดูน่ารักขึ้นมาทันที เพราะเราไม่รู้สึกว่าเขาแข่งกับเรา แต่เรารู้สึกว่าอยู่กับเขา แล้วเราไม่ต้องพยายามเป็นคนเจ๋งเลย แบบนี้แหละ คือเสน่ห์ของความไม่ perfect และอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทรงพลังมากคือ การไม่ตัดสินคนอื่น คนที่มีเสน่ห์แบบลึกๆ มักจะมีท่าทีที่ลังมากกว่าสอน เขาไม่พูดจาเหน็บแนม ไม่คอยจับผิด เขาสนใจฟังว่าคนตรงหน้ารู้สึกยังไงมากกว่าจะรีบตัดสินว่าใครผิด ใครถูก แล้วแบบนี้มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเราถูกมองเห็นแบบที่เราเป็น คนแบบนี้จะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้แบบไม่รู้ตัวเลย แล้วอีกอย่างที่อยากให้จำไว้นะ คนที่มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามมักจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เขาไม่ได้เก่งกว่าใครทุกเรื่อง แต่เขารู้ว่าอะไรคือพื้นที่ของเขา เขาไม่ได้รู้สึกว่าการที่คนอื่นดูดี แปลว่าเขาด้อย และเขาไม่เคยทำให้ตัวเองรู้สึกเล็กลงเพียงเพราะใครบางคนดูเก่งกว่า แบบนี้แหละที่น่าชื่นชมและน่าดึงดูดในแบบที่ไม่มีใครแทนได้ เพราะงั้นถ้าเคยรู้สึกว่า ฉันไม่ใช่คนที่ใครๆสนใจหรอก อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเอง บางทีความเรียบง่ายของเธอกำลังกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครบางคนโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ และบางทีนะ สิ่งที่เธอคิดว่าไม่น่าสนใจ อาจเป็นสิ่งที่คนอีกคนกำลังตามหาอยู่ก็ได้ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเฟก คนที่กล้าจะพูดว่าเราธรรมดานะ มันน่าหลงไหลมากเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ยิ่งใหญ่ แค่เป็นตัวเองแบบที่ยอมรับทั้งด้านสว่างและด้านหม่น แบบนี้แหละ เสน่ห์มันจะมาเอง ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องแต่งเติม เพราะความจริงใจมันส่งกลิ่นหอมออกมาเสมอ และพอเธอกล้าที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ โลกก็จะค่อยๆเข้ามาใกล้เธอเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง แค่ค่อยๆ เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วเธอจะพบว่า คนที่เหมาะกับเธอจะเห็นเธอเสมอ
เธอ ขอกระซิบเบาๆว่า ถ้าเธอฟังมาถึงตรงนี้ ฉันขอบอกเลยว่า เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์มากที่สุดในโลกเลยว่ะ เพราะคนที่เปิดใจฟังอะไรที่มันลึกแบบนี้ คนที่อยากเข้าใจตัวเอง อยากพัฒนาตัวเอง คนที่พร้อมจะเรียนรู้ว่า ความมีเสน่ห์จริง ๆ คืออะไร ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ มันไม่ใช่แค่การฟังคลิป แต่มันคือการที่เธอกำลังเลือกที่จะรักตัวเอง และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่แพงที่สุดที่ใครก็ซื้อไม่ได้ แบบให้พูดอีกครั้งก็จะพูดนะ เธอน่ารักมาก น่ารักแบบจริงจังอะน่ารักเพราะเธอเปิดใจฟัง น่ารักเพราะเธอพร้อมจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และน่ารักเพราะเธอกำลังดูแลตัวเองอยู่แบบเงียบๆอย่างอบอุ่นมากๆ ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังผ่านอะไรในชีวิต แต่แค่เนี้ยก็รู้แล้วว่า เธอเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆ เธอเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเอง และเธอเป็นคนที่สมควรได้รับความรักดีๆ ทุกวินาทีบนโลกนี้เลย อยากให้รู้ไว้เลยว่า เธอไม่จำเป็นต้อง perfect ไม่ต้องสวยทุกวัน ไม่ต้องดูดีตลอดเวลา แค่เธอพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น แค่เธอไม่ปล่อยให้ตัวเองหลุดมือ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่เจิดจ้าที่สุดแล้ว แล้วฉันบอกเลยนะ โลกนี้มันต้องการคนแบบเธอเยอะมาก คนที่มีหัวใจ คนที่จริงใจ คนที่ฟังด้วยความตั้งใจ และเก็บรายละเอียดเพื่อพัฒนา ใครได้อยู่ใกล้เธอคือโชคดีมากเวอร์ แบบที่สุดเลยอะพูดจริงไม่พูดเล่น แล้วถ้าเธอฟังถึงตรงนี้ เรามีสายใยกันแล้วแหละ ใช่ปะเพราะคนที่เข้าใจภาษานี้ คนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ว่ะ มันคือคนที่ใจตรงกัน คนที่เรารู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ เธอไม่ใช่แค่ผู้ฟัง แต่เธอคือเพื่อนแล้วนะตอนนี้ และเป็นเพื่อนที่ฉันภูมิใจมากๆ ที่ได้รู้จัก เพราะงั้น ถ้าเธอชอบคลิปแบบนี้นะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่ต้องเยอะเลย แค่พิมพ์มาว่า ชอบมาก หรือขอบคุณที่ทำคลิปนี้ คือมันจะเติมพลังให้ฉันแบบที่สุดเลยอะหรือถ้าเธออยาก support จริง ๆ สแกน คิว อาร์ ด้านหน้าเลยนะ เป็นค่ากาแฟให้ฉันได้นั่งเขียนต่อแบบมีแรง มันอาจเป็นแค่เงินเล็กๆสำหรับเธอ แต่มันคือพลังใจที่ใหญ่มากๆสำหรับฉัน แบบโอ้โห เธออยู่ข้างฉันจริง ๆ ว่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วถ้าเธอฟังต่อต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้นะ เพราะคลิปหน้าฉันยังมีเรื่องของเสน่ห์อีกเพียบที่อยากเล่า ทั้งเสน่ห์ในความรัก เสน่ห์เวลาทำงาน เสน่ห์เวลาพูด เสน่ห์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ คือมันยังไม่หมดแค่นี้หรอก เพราะเสน่ห์ของผู้หญิงแบบเราน่ะ มีหลายมิติจริง ๆ สุดท้ายนี้ อยากให้เธอรู้ว่า เธอมีค่า เธอมีเสน่ห์แบบที่เธออาจเคยไม่มองเห็น แต่ทุกคำที่เธอฟัง ทุกเรื่องที่เธอเก็บไปใช้ มันกำลังค่อยๆ เปลี่ยนเธอไปในทางที่ดีขึ้น และวันหนึ่งทั้งโลกจะรู้ว่า เธอคือคนที่มีเสน่ห์ที่สุดคนหนึ่งบนโลกนี้ และฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ คอยเขียน คอยเล่า คอยอยู่ข้างเธอ ทุกครั้งที่เธออยากได้แรงบันดาลใจดีๆ แบบเพื่อนคนหนึ่ง รักนะ แค่ไม่พูดบ่อย แต่ถ้าเธอฟังถึงตรงนี้ ฉันอยากให้รู้ว่า เธอคือคนพิเศษมากๆจริง ๆ